มาค่ะ มาดื่มด่ำบรรยากาศค่ะ ยามมื้อแลงนะคะ มื้อนี้ก็ง่ายๆค่ะ มื้อนี้สิมาเฮ็ดบาร์บีคิวค่ะทุกคนค่ะ พระอาทิตย์ตกดินสวยงาม เว้าแล้วก็ไป อันนี้ก็คือสลัดนะคะ กินก่อนมันหิวค่ะพี่น้อง สลัดทูน่า หมูย่างค่ะ เมนูหมูย่างนะวันนี้ เมนูหมูย่างกระเทียมนะจ้า นี่ ให้คุณสามีดังไฟเรียบร้อยแล้ว เราก็เริ่มทำการแสดง <laughs> ย่างก่อนพี่น้อง นี่ สองชิ้นค่ะ สองชิ้น มื้อนี้ง่ายๆ นี่พี่น้อง พอมาถึงเวลาเริ่มสุกแล้วค่ะ กลิ่นนี่หอมยั่วน้ำลายค่ะพี่น้อง กลิ่นหอมมาก นี่ ข้าวเหนียว หุงข้าวเหนียวเรียบร้อยแล้วค่ะ จิ้มแจ่วนะพี่น้อง อืม กลิ่นหอมยั่วๆค่ะ วันนี้วันเสาร์บ่ได้ไปเฮ็ดงาน กะนี่ค่ะ บาร์บีคิวนะคะ กลับมาจากซื้อของนะพี่น้อง ไปช้อปปิ้งมา ก็มาเฮ็ดหมูย่างค่ะ เป็นตาแซ่บบ่จ้า นี่ตอนควันออกนี่หอมคักพี่น้อง หอมคัก หอมสุดยอดเลยค่ะ อืม อยากกินแล้วพี่น้อง หมูนี่นุ่มนุ่มค่ะ นุ่มคัก แซ่บ คนพริกคนแจ่วมากินนำกันเด้อจ้า บรรยากาศค่ะพี่น้อง หนาว พระอาทิตย์ตกดินสวยๆค่ะ อันบาร์บีคิวอยู่หลังบ้านค่ะ ข้างๆบ้าน บรรยากาศเลิศจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็ลูก ถ่ายภาพไว้เก็บบรรยากาศไว้ก่อนพี่น้อง หมูย่างยั่วๆ <laughs> ย่างหมูเสร็จแล้วก็มาปิ้งข้าวโพดค่ะ ปิ้งข้าวโพดผิงไฟพี่น้อง ถ่านมันดีก็เลยหาแนวมาปิ้งเนาะพี่น้อง หอมๆคือกันจ้ะ นี่เด้อจ้า มากินข้าวนำกันเด้อค่ะ ผู้ใดบ่ได้ได้กับข้าวก็นี่เด้อค่ะ บินมาออสเตรเลียมากินนำกันจ้า